สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาที่รักนักสะสม ทุกหมู่ทุกเหล่า และยินดีต้อนรับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเข้ามาชมช่องพารวย Channel ครั้งแรก สำหรับช่องพารวย Channel จะเป็นช่องน้องใหม่ที่จะให้ความรู้จากประสบการณ์ที่พารวยมี ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบข้อมูลเหมือนๆกัน ขอบคุณที่เข้ามาชมและให้กำลังใจกับพารวย สำหรับคลิปนี้ วิดีโอนี้พารวยจะพาพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดมารู้จักกับเหรียญหนึ่งบาทของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าอีกหนึ่งเหรียญ นั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกจะมีลักษณะพิเศษหลายๆด้านทำให้ราคาที่ออกมาจะแตกต่างกัน เรามารู้จักกับเหรียญแบบนี้กันก่อน สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกหรือเขาจะเรียกกันว่าเหรียญฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกรัชกาลที่เก้าลักษณะเหรียญทองแดงผสมนิกเกิล เฟืองจะเป็นเฟืองจักหยาบรอบเหรียญ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหรือความโตของเหรียญจะอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ลวดลายด้านหน้าเหรียญ ด้านหน้าเหรียญมีรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า พระพักตร์ตรง ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ย ภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร เบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า มีลายกนกขั้นระหว่างข้อความ สำหรับด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังเหรียญจะมีตาสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปี ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีตัวหนังสือเขียนว่าฉลองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปี ด้านซ้ายจะลงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประเทศไทย เบื้องบนด้านบนมีข้อความว่ากาญจนาภิเษก สำหรับเหรียญนี้จำนวนการผลิตถือว่าเยอะมากๆ จำนวนการผลิตมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ เมื่อผลิตมาก การคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดก็จะมาก สำหรับเหรียญนี้ ที่เห็นมีการซื้อขายทั้งเว็บไซต์ หรือว่าในช่องต่างๆ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้จะยังไม่มีราคามากกว่าหน้าเหรียญก็คือ หนึ่ง บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี จะอยู่ที่ ห้า บาทถึง สิบ บาท สำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกชนิดราคา หนึ่ง บาท จะมีผลิตออกมาเยอะ ความคลาดเคลื่อนก็เยอะ เดี๋ยวพารวยจะพามาดูเหรียญที่มีความผิดปกติ สำหรับเหรียญที่อยู่บริเวณตรงซ้ายมือจะเป็นเหรียญปกติ ด้านหน้าและด้านหลังซ้ายมือและขวามือจะเหมือนกัน จะไม่มีความผิดปกติแต่อย่างใด มาดูด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญจะเป็นตาสัญลักษณ์ ฉลองสิริราชสมบัติ ถ้าหากเราไม่สังเกต ลักษณะจะออกมาเหมือนเหมือนกัน พารวยจะชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติ ทั้งสองเหรียญ เหรียญซ้ายมือเป็นเหรียญปกติ ส่วนเหรียญขวามือจะเป็นเหรียญที่ผิดปกติ ให้สังเกตบริเวณนี้ บริเวณนี้ บริเวณนี้ เหรียญปกติจะไม่มีรอย แต่ถ้าเหรียญผิดปกติจะมีรอยขึ้นมา จะขยายให้เพื่อนๆได้ดู จะเริ่มเห็นความผิดปกติ นี่คือลักษณะของเหรียญที่ผิดปกติ จะมองเห็น เป็นรอยขีดขึ้นมารอยนูนขึ้นมา ทั้งสองด้านด้านขวาจะมีเล็กน้อยส่วนด้านซ้ายจะเห็นได้ชัดเจน นี่คือลักษณะของเหรียญ บล็อกแตกหรือว่าบล็อกร้าว จนทำให้เหรียญนี้มีความผิดปกติแบบนี้ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มีเหรียญแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ ให้สังเกตดู ถ้ามีความผิดปกติแบบนี้ เหรียญจะมีราคาเกินหน้าเหรียญ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท แล้วแต่ความผิดปกติ นี่คือข้อมูลที่พารวยอยากจะบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นแฟนๆช่องพารวยChannel สังเกตดูให้ดีรอยแตกและจะเป็นนูนขึ้น ถ้าเป็นรอยยุบลงเหนือกว่าผิวเหรียญ แสดงว่าเกิดความชำรุดเกิดการชำรุดแต่ถ้าเป็นรอยนูนขึ้นมา รอยนูนขึ้นมาแบบนี้ จะมีลักษณะคือ เหรียญที่เป็น บล็อกแตกหรือว่าบล็อกร้าวเหรียญแบบนี้จะมีราคา เกินหน้าเหรียญ นี่คือข้อมูลดีๆที่พารวยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับทราบเหมือนเหมือนกัน สังเกตเหรียญปกติจะไม่มี ถ้าเป็นเหรียญผิดปกติหรือเหรียญบล็อกร้าวจะมีรอย นูนขึ้นมาเห็นอย่างชัดเจน นี่คือข้อมูลที่พารวยอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้อง ใครมีเหรียญแบบนี้อยากให้ดูให้ดีเพราะเหรียญแบบนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอน หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทแล้วแต่ลักษณะความผิดปกติหรือว่าความ แตกลายงาอย่างชัดเจน ครับผม สำหรับพารวยวันนี้มีเท่านี้ อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดว่า ช่องพารวยจะเป็นช่องที่นำข้อมูลดีๆมาพูดคุยบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา สโลแกนของเรา เราจะร่ำรวยพารวยจากการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรไปด้วยกัน ถึงแม้วันนี้ราคาจะไม่แรงแต่เราจะร่ำรวยความสุขร่ำรวยจากการสะสม แล้วถ้าถึงวันหนึ่ง เหรียญแบบนี้เหรียญลักษณะนี้จะสามารถช่วยเหลือเราได้ในวันที่เรา ลำบาก เห็นชัดๆดูอีกครั้งหนึ่ง เหรียญแตกลายงา หรือเหรียญบล็อกแตก หรือเหรียญบล็อกเคลื่อนบล็อกร้าว จนทำให้เกิดรอยนี้ นี่คือข้อมูลที่พารวยให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบโดยทั่วๆกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ วิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าหากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง ติดตามพารวย เพื่อที่พารวยจะได้หาข้อมูลดีๆ นำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาที่เป็นแฟนคลับได้ แบบทั่วทั่วได้อีก สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุข สวัสดี ขอบคุณขอบคุณ